สวัสดีค่ะพี่น้องกลับมาพบพ้อกับพิชชาพาแซ่บอีกมื้อนึงแล้วเนาะค่ะ มามื้อนี้จะพามากินอัน สิว่าหยังละกินตามมีตามเกิดเนาะแต่ว่าพิชชาก็ขาดบ่ได้ก็คือนี่ล่ะ ผักลวก ผักก็สิมีผักปัง ยอดบักอื้อยอดฟักทอง ผักตำลึงแล้วก็ชะอม แล้วก็ มะระ โอ้อีกอย่างหนึ่งอันนี้ กินยากยากนี่ ผักกะยา มีแต่หนาม อาจสิเอามาประกอบฉากกันซื่อดอกตัวนี้กินยากคัก แนวกินก็สิมีอัน ป่น โอ้ยแมงมัน ขั่วป่นเหลือแต่มื้อก่อนนะคะกินตามมีตามเกิดได้มื้อนี้ แจ่วกินกับผัก ปลาส้ม ส่ำนี้ค่ะกินตามมีตามเกิด มาจวดจาดฟาดบึ้มเลยค่ะ มื้อนี้วันเสาร์เนาะสวัสดีวันเสาร์ที่8ชะอมลวก กินท่ามกลางเสียงนกฮ้องอีกแล้ว ผักปังลวก นกก็ฮู้หายนกก็ฮู้ ห่างก็ว่าฮู้ ว่าแต่บ้างพาเขาลงห้องจิบจับจิบจ้าโหลดดีค่ะ <laughs> ขั่วป่น อัดคลิปอยู่ในบ้าน มันก็บ่มีแมงวันอยู่ก็จริง แต่ว่าแสงมันก็บ่ค่อยงามนะค่ะ แบบพิชชาปรับแสงปรับหยังบ่เป็นน่ะนะ เนี่ยกำลังหาเฮ็ดใหม่เนาะ ก็โดนเติบแล้วล่ะ 2-3 อาทิตย์แล้วล่ะ แต่ว่ามันก็บ่ทันรู้จักเทคนิคว่าปรับแสงอิหยังจั่งใด ก็เลยเห็นว่ามาอัดข้างนอกแล้วมันแสงพอฟัง พอเบิ่งแหน่นั่นนะ ปลาส้มเอาไปย่าง บ่ทอด ย่างเอา ใส่ใบตองย่างคือปลาแดกคือเก่านั่นแหละ แจ่วคือแดงแท้บัดนี้ บ่เผ็ดเด้ เพราะว่ามันแดงมันซื่อๆ แดงมะเขือเทศ ตำมะเขือเทศสดใส่ มีหยังก็กินไปเนาะพี่น้องเนาะ ยุคข้าวยากหมากแพงเด้ ถือว่าเป็นยุคข้าวยากหมากแพงเด้นี่เนาะ หาเงินหาทองยาก จักสิไปค้าไปขายให้ผู้ใด ไผก็คาแต่ย้าน ย้านโรคโควิด ก็สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อ จักหน่อยมันก็สิผ่านไปดอก ผู้นั่งเว้าวาบๆอยู่นี่ก็สู้คือกัน เป็นกำลังใจให้กันเฮา โอ้ย จะแม่นมักตอม มาละ ตุ้ยขั่วป่น ตำลึง ผักปังกะยอดงามงาม ยอดหมากฟักทองลวก ยอดหมากอือ พิซซ่านั่นสายผัก ถ้ามีผักกินข้าวกับหยังก็แล้ว แล้วแต่มีผัก ฮ้องเจียบเจียบอยู่นี่ สิมาขี้เออลงมานี่ซะละเนาะ นกก็ได้ ผักกะหญ้า มันคล้ายๆ ไมยราบนี่ แต่มันบ่แม่น กินกับแกงหน่อไม้แซ่บ อันนี้เจ้านายดอกเพิ่นมัก ก็เลยซื้อมาให้เพิ่น ให้เจ้านายเพิ่น ก็เลยขอเพิ่นมากิน โอ้ย มันอันนั้นแหละ ค่ะ ก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามาชมจนจบคลิป ก็ฝากให้กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ถ้าถูกใจค่ะ กับสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ